เนาะพี่น้อง ตอนนี้แม่นคนสัมภาษณ์เนาะครับเนาะ ไปเวียกเฮ็ดพาสปอร์ต ไปทำงานอยู่ประเทศไทยพี่น้องเนาะ เบิ่งเอา สุดยอดเลย บ่าวนุเฮ็ดบัตรพี่น้องเอ้ย เฮ็ดบัตร เดี๋ยวไปไทยเนาะครับเนาะ ช่วงเดือนเมษานี่แหละคิดว่า หลังจากที่มาแต่ไปเบิ่ง บขส. ขนส่ง แต่ว่าเบิ่งเฮ็ดบัตรพี่น้อง เต็มเลย คนแห่ไปกรุงเทพเนาะ อันนี้ทางด้านหลัง โคตรแน่นพี่น้องเอ้ย เตรียมไปทำงานที่ประเทศไทย สวัสดีครับ สบายดีพี่น้องทุกคนทุกคนเนาะครับเนาะ พบพ้อกับช่องของบ่าวนุพี่น้อง มื้อนี้พามาเบิ่งสถานีเนาะครับเนาะ สถานีหลัก 8 ใต้ ซึ่งว่าจะขึ้นไปกรุงเทพมหานครพี่น้อง แม่นจะผ่านจุดนี้เนาะ พามาเบิ่งอันนั้นคนลาวเฮาพี่น้อง ขายของอยู่นี่เนาะ เป็นสาวลาว สาวลาวขายของ เดี๋ยวสิพามาเบิ่งครับพี่น้องว่าคนไปกรุงเทพแล้วหลายบ่เนาะ ซึ่งว่าอยู่ข้างนี่เนาะ เป็นแบบสถานีขึ้นไปกรุงเทพเนาะครับ นี่จะเห็นเขาเจ้าขายเครื่อง ผลหมากรากไม้ ส่วนหลายก็แม่นนำมาแต่ไทยเนาะพี่น้อง เบิ่งผลิตภัณฑ์ต่างๆ เนาะ ส่วนมากผลไม้นี่ก็บ่าวนุเชื่อว่ามาแต่ไทยนะพี่น้อง ส่วนมากเนาะ ค่ากันนะครับ เบิ่นๆ อยู่เนาะ โอ้ ฝรั่งเลย Hello, how are you? <laughs> เนาะ เดี๋ยวถ่ายคลิปก่อน <laughs> ถ่ายคลิปก่อนแล้วสิซอยหรอก ดูหมากไม้พี่น้อง หลายอย่างเลย หลายอย่างซื้อเครื่องซอย นี่พี่น้อง โซนผลไม้เนาะ ผลหมากรากไม้ต่างๆ ที่เราเห็นน่ะ เพราะมันใกล้ชายแดนพี่น้อง อันนี้แม่นตัวเมืองปากเซเนาะ ขออภัยเด้อพี่น้องเนาะ เสียงแหบเป็นหวัดพี่น้องเอ้ย ไปงานแต่พุ้นแหละ ตั้งแต่ไปอันนั้นเนาะ วัดภูจำปาสักก็แบบบ่ได้ค่อยอันนั้นเด้อพี่น้องเอ้ย บ่ได้ค่อยพักผ่อนเนาะ กินยาก่อนพี่น้อง พักผ่อนก่อน นี่อัดคลิปสุดท้ายเนาะ แล้วก็สิพักผ่อน
โอ้ย มันไปอยากได้รถคันใหญ่ดิ
เป็นหวัดหลาย
ขี่รถเพิ่งเบิ่ง
นี่เนาะพี่น้อง บรรยากาศคนถ้าไปไทยเนาะ ก็หลายหลายเติบอยู่ อันนี้น่าจะไปแถว ภาคใต้บ่เนาะแต่ว่านี่บรรยากาศ คนรอ ทางนั้นเนาะกรุงเทพปากเซ ก็หลายอยู่พี่น้องเอ้ยบรรยากาศเนาะขายปี้รถเตียงนอน นี่เนาะ รถออกทุกๆวันอันนี้ปากเซกรุงเทพ แต่ปากเซเวียงจันทน์เนาะอันนี้เนาะนี่ ปากเซเวียงจันทน์ ออกเวลา 2 ทุ่ม นะครับลานล้างนะครับพี่น้องเป็น อันนี้เป็นคนเตรียมตัวไปไทย นี่เนาะบรรยากาศที่เราเตรียมไปไทยเนาะ แต่ว่าตอนนี้ยังคนบ่ค่อยหลายแต่ว่าก็คือแบบตอนแรกเนาะจะเห็นแบบเขาจะมานอนหาแถวนี้บ่ลงมาเห็นพี่น้องคนนอนเต็มเลยแถวนี้ คนรอไปเนาะภาคนี้ก็แม่นเนาะครับภาคนี้ก็จะก็ถ่าคือกัน ถ่าไปกรุงเทพเนาะอันนี้เป็นบรรยากาศคนรอขึ้นรถไปกรุงเทพมหานครเนาะครับเนาะ คือว่าช่วงเงินเฟ้อแบบนี้คนลาวเฮาก็ สู้ต่อไปพี่น้องนะสู้ต่อไป ก็หลายอยู่พี่น้องนี่แหละต้องดิ้นรนพี่น้องเอ้ย เพื่อถ่าขึ้นเนาะถ่าขึ้นกรุงเทพ ชาวต่างชาตินู่นนี่นั่นเนาะขายของต่างๆ
นากระสังอี
ของครับ
นากระสงนากระสงเข้าใจ
เนาะ มันเป็นขายของบริเวณตรงข้างพี่น้องเอ้ย ขายของต่างๆเนาะ มาเบิ่งผลิตภัณฑ์ส่วนมากเป็นของไทยเบิดละพี่น้องขายอยู่นะนี่หน้าร้านเนาะ อยู่ร้านต่างๆส่วนมาก 90% เนาะพี่น้องเห็นบ่ สินค้าต่างๆที่เราเห็น แต่ว่ายังใส่เนาะครับเนาะเห็นบ่ รถแบบนี้ยังใส่อยู่ นี่นะผู้สาวขาย น้ำผลไม้ลามาลากไม้ต่างๆ สาวหลายครับ เครื่องของต่างๆ
Is the calculator.
รถเตียงนอน นี่ครับ เห็นบ่พี่น้อง สินค้าต่างๆเนาะส่วนเป็นของประเทศไทยเท่านั้นเลย ด้านในบ่เห็นเหมือนกัน ทุกอย่างเลย เกือบ 90% พี่น้องนี่ อยู่แถวใกล้ๆปากเซเนาะลงไปก็แม่น สถานีหลักอันนั้นพี่น้อง สถานีอันนั้นเนาะซ่องเมก จากนี้ไปประมาณ 40-30 หลัก นี่บริเวณไกลๆพี่น้องแต่ไม่ เต็มเลยพี่น้องเห็นบ่ คนลาว ไปไม่รอดแน่พี่น้องเนาะถ้าว่าบ่มีประเทศไทยเองเนาะสินค้า ขนมต่างๆ อันนี้เด้อ นี่มันมาบ่มากินเนาะพี่น้อง ซื้อไปฝากเด็กน้อยอยู่บ้านเนาะ แต่ว่าเขาได้กลับบ้านพี่น้อง ขนมเนาะกาแฟเนาะ เนสกาแฟเบอรี่ลาวเนาะลาวรี่เป็นของคนลาวครับแต่ว่าส่วนมากอะของไทยทั้งนั้นเลย คนมากินต่างๆ ถ่ายคลิปซื่อๆ <laughs> นะครับ ส่วนมากสินค้าของไทยทั้งนั้นเลย เกือบ 90% พี่น้องน้ำดื่มต่างๆมีเนาะ อันนี้ นี่ครับ บรรยากาศ คนเตรียมถามมาแดงพี่น้องตอนแดงก็ประมาณ8 โมงพี่น้องเจ้าจะมาหลายกว่านี้เนาะแต่ว่าตอนนี้ก็กำลังทยอยมา มาดูถือโอกาสนะครับมาเบิ่งมาพี่น้องบรรยากาศแถวนี้ คนลาวเขามาหลายสำไรเนาะครับเนาะ ก็สมควรอยู่พี่น้องเนาะสำนี้ก็ถือว่านั่นอยู่กำลังเริ่มเนาะเพราะว่า ในช่วงนี้ประมาณ เที่ยงวันเนาะแต่ว่าถ้าว่าช่วงบ่ายขึ้นไปก็คนจะมาหลายเพราะว่า รถออกประมาณ2 ทุ่มเนาะครับเนาะประมาณ8 โมง จำผู้สาวก่อน สิขึ้นไปไทยเหรอผู้สาว บ่ได้ไปไทยบ่
ฮะ บ่
ไปไสนี่
เมื่อบาท
น้องม่วนบ่มาเด่นนี่บ่ งานเฟสอันนั้นขึ้นไปบ่โอ้ม่วนบ่
ม่วนสองคลิปสอน
<laughs> มาวัดผู้ไปอยู่บ่ โอ้ชื่อจั่งใดนี่ผู้สาว
ชื่อโบ
คิดหน้าได้เพิ่นหน้าได้บ่ โอ้งามเนาะนี่เด้
ชื่อน้องหนิง
เพิ่นหน้าเด้อ เพิ่นหน้าได้บ่ <laughs> บ่ได้ชื่อจั่งใดนี่
ชื่อน้องหนิง
น้องหนิงโอ้น้องหนิงกับน้องโบเนาะ ม่วนอยู่ติคือนี่ สอดแจ้งอยู่บ่
โอ้ย
ฮอดอยู่บ่อันนั้นกระแตอาสยามมา
นอนจนเบิด
โอ้ คักเนาะคักเนาะ คุ้มอยู่ที่คาวัด
ถูก
สองมื้อบ่ คนละเท่าไหร่ก่อเสีย
คนละ85
80,000บ่
บัตรละ85สองบัตร
80,000โอ้เจ้าซื้อผ่านธนาคารบ่โอ้ได้ถูกเนาะ
แม่น โอเค
ม่วนอยู่บ่นะของไทยมาของเพลงซะฟัง
ม่วนทุกคน
ม่วนทุกคนเนาะมักที่สุดแม่นผู้ใดมักแบบ
กับว่าไปเบิ่งกระแตเนาะ
ไอดอลเลย กระแตเนาะอ๋อกระแตอาสยาม
กระแต กับฟักกิ้งฮีโร่
ปักกิ่งฮีโร่เนาะสองมื้อเนาะ โอเคคืนนี้ก็ไปกันเสียงแหบเบิด <laughs> ห้องรู้อะไร
หมู่ข้อยเลยจนเว้าบ่ออกพู้นเทิงๆพู้น
บ่ โอ้ จักคนมานำกัน
สาม
ผู้หนึ่งได้ซะ
โตอยู่
อ๋อโอเคโอเคขอบใจขอบใจ <laughs> สาวเนาะครับเนาะนี่แหละครับพี่น้องของไทยเนาะคือว่า เป็นไอดอลของสาวลาวหลายๆคนเนาะครับเนาะที่ว่าได้เห็นนำกัน ก็จะมัก หลาย โอเคครับพี่น้องเนาะกาสิประมาณนี้เด้อครับเนาะพาบรรยากาศ บริเวณเนาะแถว ลานเนาะลาน บ่แม่นลานหรอกพี่น้องประมาณว่าอยู่ คิวรถเนาะคิวรถหลักแปดที่ว่าจะไป อันนั้นแหละ บ้านอันนั้นเนาะไปไทยนั่นเอง คลิปนี้พี่นี่จะฝากไว้เท่านี้เด้อพี่น้องเนาะแต่ฝากกดตามกดติดตามเลยเด้อครับเนาะ พบกันใหม่คลิปหน้าสบายดีสวัสดีครับ